ประชาชนที่ติดตามชมการเสนอข่าวอยู่ขณะนี้ ในกรณีที่มีความพยายาม ที่จะ เชื่อมโยงพรรคเพื่อไทย กับกรณีของทุนจีนสีเทาหรือนายตู้ห่าว ที่เป็นข่าวมาอย่างต่อเนื่อง เราต้องเรียนว่า นายตู้ห่าวนั้น มี ข่าวเสนอต่อพี่น้องประชาชนว่าได้ทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยจนมีทรัพย์สินจำนวนมากรวมถึงอสังหาริมทรัพย์นั่นเป็นที่มาที่มีบุคคลที่ไม่หวังดีพยายามที่จะ ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าพรรคเพื่อไทยมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจของนายตู้ห่าว จึงเป็นความจำเป็นค่ะที่เราจะต้องนำเสนอข่าวสารนี้ ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริง รวมถึงมีความพยายามที่จะบอกว่าพรรคเพื่อไทยเงียบในกรณีของนายตู้ห่าวที่เกิดขึ้น ทั้งที่ความจริงแล้วนั้นตั้งแต่มีข่าวช่วงแรกๆทางพรรคเพื่อไทยเองนี่แหละค่ะที่เป็นผู้ตั้งกระทู้ถามสดในสภาผู้แทนราษฎรไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้มาตอบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัญชาติที่มาของเงินธุรกิจที่มีความเกี่ยวข้องรวมถึงเงินบริจาคที่เข้าพรรคการเมืองใหญ่ด้วย พลเอกประยุทธ์ไม่มาตอบเองค่ะมอบหมายให้ท่านอื่นมาตอบแล้วก็ตอบไม่ตรงคำถาม นั่นหมายถึงการปล่อยปละละเลยในหน้าที่ วันนี้เรามีการแถลงข่าวเพื่อที่จะสร้างความชัดเจนในกรณีนี้ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งดิฉันต้องขอเรียนเชิญทางท่านนพดล ปัทมะค่ะได้นำเสนอข่าวสารรวมถึงแถลงข่าวจากทางพรรคเพื่อไทยสู่พี่น้องประชาชนด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนสื่อมวลชนแล้วก็สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทางบ้านที่ ฟังการ แถลงข่าวทาง Facebook Live ของพรรคนะครับ ขอบคุณท่านโฆษกด้วยนะครับ อย่างที่เกริ่นไปครับว่า มันมีข้อกล่าวหานายตู้ห่าว แล้วก็พรรคพวก นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายในประเทศไทยแล้วก็ มีการพยายามโยง ว่ากลุ่มทุนนั้นได้มีการไปกว้านซื้อบ้านในโครงการของบริษัท SC Asset นะครับ ซึ่งเรื่องนี้น่าเสียดายครับที่มีความพยายามที่จะบิดเบือนใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยแล้วก็หัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยซึ่ง บิดเบือนไปในทางที่เสียหายซึ่งพรรคต้องขออนุญาตนะครับชี้แจงข้อเท็จจริงดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นแรกครับกรณีดังกล่าวข้อกล่าวหาข้างต้นเนี่ยในขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ ซึ่งพรรคเพื่อไทยเห็นว่าเจ้าหน้าที่สามารถดำเนินการ สืบสวนสอบสวนตามอำนาจที่มีได้อย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย การสอบสวนสืบสวนเพื่อทำความจริงให้ปรากฏนะครับพรรคเพื่อไทยไม่ได้เข้าไปขัดขวางหรือเข้าไปแทรกแซงกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่อันนี้เป็นประเด็นแรกที่ผมอยากจะกราบเรียนนะครับ ประเด็นที่สองครับ พรรคเพื่อไทยขอย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจน นะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนายตู้ห่าว แล้วก็การประกอบธุรกิจของกลุ่มทุนจีน ไม่ว่าในทางใดทั้งสิ้นนะครับ นายตู้ห่าวไม่เคยบริจาคเงินให้พรรคเพื่อไทย และพรรคเพื่อไทยก็ไม่เคยรับเงินบริจาคจากนายตู้ห่าว นะครับ ดังนั้นข้อกล่าวหา ที่ เกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกับการประกอบธุรกิจของนายตู้ห่าวก็เป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ เป็นฝ่ายค้านไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับเป็นเวลาเกือบ8ปี ดังนั้นหากจะมีการกระทำความผิดกฎหมายในประเทศไทยการประกอบธุรกิจ สีเทาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่จะเข้าไปตรวจสอบไปสืบสวนสอบสวน แล้วก็เป็นเรื่องของรัฐบาลครับที่พึงจะไปใช้อำนาจของตัวเอง ไปดูว่าธุรกิจในทำนองนี้การประกอบธุรกิจในทำนองนี้ในประเทศไทยเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหนเพียงไรนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใดทั้งสิ้น ดังนั้นจึงขอเรียกร้องครับให้คนที่ พยายามที่จะพูดพาดพิงพรรคเพื่อไทยให้ยุติการเบี่ยงเบนประเด็นนะครับ ประเด็นที่3ครับซึ่งเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญที่เกี่ยวเนื่อง พยายามเชื่อมโยงกับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับ กรณีที่โยงว่าการซื้อกว้านซื้อบ้านในโครงการ SC Asset เนี่ยนะครับ แล้วพาดพิงนางสาวแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยเนี่ย นางสาวแพทองธารเนี่ยนะครับไม่ได้รู้จักนายตู้ห่าวนะครับ นางสาวแพทองธารเนี่ยเป็นเพียงผู้ถือหุ้นในบริษัท SC Asset ไม่ได้เป็นกรรมการนะครับ ไม่ได้เป็นกรรมการในบริษัท SC Asset และขณะเดียวกันการขายบ้านให้กับใครเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนางสาวแพทองธารหรือคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ อย่างที่เพื่อนสื่อมวลชนหรือพี่น้องประชาชนได้ทราบไปวันนี้ในตอนเช้าทาง SC Asset ได้ออกคำแถลงซึ่งสาระสำคัญพอสรุปได้ครับว่า บริษัท SC Asset เนี่ยนะครับได้ประกอบธุรกิจด้วยความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาล ไม่ โดยยึดหลัก ไม่กระทำผิดกฎหมายนะครับ บ้านทุกหลังที่ขายไปเนี่ย ขายให้กับบุคคลสัญชาติไทยไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลสัญชาติไทย นะครับและการชำระราคาสินค้าหรือค่าบ้านเนี่ยก็ผ่านกระบวนการ การชำระผ่านทางธนาคารนะครับไม่ได้รับเป็นเงินสด ดังนั้น อยากจะเรียนในเบื้องต้นว่าการซื้อทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยของกลุ่มทุน จีนดังกล่าวเนี่ย กระจายไปทั่วนะครับไม่ได้ซื้อเฉพาะโครงการของ SC Asset ซื้อในหลายโครงการซื้อในหลายพื้นที่กระจายไปทั่ว ดังนั้นการที่จะพยายามมาบอกว่ากว้านซื้อเฉพาะ SC Asset จึงเป็น ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนและไม่จริงนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ ประชาชนคาดหวังจากพรรคการเมืองและนักการเมืองนะครับ ว่าเราควรจะนำเสนอนโยบาย และทางออกให้กับประเทศนะครับจึงเชิญชวนทุกพรรคครับให้เสนอนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชนในช่วงที่เดินหน้าสู่การเลือกตั้ง โดยเฉพาะนโยบายในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ดังนั้น ผมเรียกร้องให้ คนที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติการ I.O. หรือการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร ที่พยายามตีกินหรือพยายามโยงให้พรรคเพื่อไทยเสียหายเนี่ย ได้ยุติการดำเนินการซะนะครับเสียพอมิฉะนั้นเนี่ยเราก็สงวนสิทธิ์ที่เราจะปกป้อง เกียรติภูมิ ชื่อเสียงของพรรค ในกรอบของกฎหมายต่อไปนะครับอันนี้คือ4ประเด็นที่ผมจะเรียนรบกวนเพื่อนสื่อมวลชน ไม่ทราบว่ามีประเด็นอื่นๆที่จะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ เชิญเลยนะครับ เชิญท่านโฆษก ครับ
เชิญท่านสื่อมวลชนได้สอบถามคำถามได้เลยนะคะ กับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ
ครับ เชิญเลยนะครับ
มองว่าเป็นการโจมตีทางการเมือง
ครับ
เพื่อหวังผลประโยชน์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าการบิดเบือนเป็นมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองค่อนข้างชัดเจนครับ พรรคเพื่อไทยเป็นสถาบันทางการเมืองที่พร้อมที่จะต่อสู้กัน ตามกฎกติกานะครับและการนำเสนอนโยบายแข่งกันผมคิดว่าการที่มีการบิดเบือน บุคคลต่างๆเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆในเว็บก็พอจะดูออกครับว่ามีวัตถุประสงค์ทางการเมือง แต่พรรคเพื่อไทยสามารถชี้แจงได้ทุกประเด็นครับและไม่มีอะไรที่จะซ่อนไว้นะครับ
ที่บอกว่าจะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย อยู่ในลักษณะไหนคะไปฟ้องหรือว่า
คือ ปกติคนไทยทุกคนเนี่ยถ้าถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือถูกหมิ่นประมาทเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะคุ้มครองสิทธิ์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับโดยหลักแล้วพรรคการเมืองหรือนักการเมืองไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับใคร นะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆแต่ถ้าการกล่าวเท็จใส่ร้ายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ย เราก็ เป็นบุคคลที่ได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเราก็สามารถใช้สิทธิตามกฎหมายได้นะครับแต่ในขณะนี้ยังไม่ได้คิด หรือตัดสินใจที่จะดำเนินคดีใดๆครับแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นกรอบของกฎหมายที่เราสามารถทำได้นะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะเห็นประโยชน์ของบ้านเมืองแล้วก็ไม่ใส่ร้ายป้ายสีเราต่อครับ
ได้พูดคุยกับคุณอุ๊งอิ๊งไหมคะว่ากังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ผมได้พูดคุยครับ ผมว่าคุณแพทองธารก็ไม่ได้กังวลนะครับเพราะว่า มีความเห็นว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นความจริงนะครับแล้วคุณแพทองธารก็ไม่ได้กระทำการใดๆที่เป็นการผิดกฎหมาย หรือกระทำการที่พิรุธหรือไม่ชอบมาพากลแต่อย่างใดนะครับ
ขออนุญาต สอบถามเรื่องคุณจิรายุได้ไหมคะ ที่เหมือนคุณจิรายุจะมีท่าทีที่จะออกจากพรรคเพื่อไทยอะค่ะ
ครับ จะตอบเองไหมหรือว่าได้ครับ คุณจิรายุสก็เป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพคนหนึ่งของพรรคนะครับแล้วก็ทำงานหนักในฐานะประธานกรรมาธิการผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณจิรายุนะครับว่าท่าน โพสต์ไปเมื่อวานนี้ จะเป็นไปในทำนองไหนแต่ผมยังเชื่อมั่นครับว่า พรรคเพื่อไทยยังมีพื้นที่ยังมีโอกาสให้คุณจิรายุที่จะได้ทำงานทางการเมือง สานต่อคุณภาพการเมืองที่เขาทำไว้ต่อนะครับก็คงจะมีโอกาสได้หารือกันครับครับ
มันจะกระทบกับความสัมพันธ์ในพรรคไหมคะ
คือพรรคการเมืองก็เหมือนเรือที่อยู่ในทะเลนะครับมันก็เจอคลื่นลมเป็นเรื่องปกติ แต่เราต้องมีกระบวนการวิธีการในการระงับ ความไม่พอใจหรือความขัดแย้ง ได้ ผมยังมั่นใจครับว่าคุณจิรายุจะมองเห็นประโยชน์ของพรรคและของประเทศเพราะว่าช่วงนี้พรรคเพื่อไทยก็กำลังเดินหน้าสู่ชัยชนะแลนด์สไลด์นะครับเพื่อสร้างโอกาสแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนคุณจิรายุก็เป็น asset หรือเป็นกำลังสำคัญคนหนึ่งเราก็อยากให้เขาอยู่ใน พรรคเพื่อไทยต่อแต่ก็ความไม่พอใจหรือความน้อยใจมันก็เกิดขึ้นได้บ้างนะครับ ครับ
ประเด็นนี้จะเคลียร์ใจได้ไหมครับ คิดว่าจะเคลียร์ใจกับคุณจิรายุได้ไหมครับ
โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเคลียร์ได้นะครับเพราะคุณจิรายุก็เป็นคนที่รับฟังเหตุรับฟังผลนะครับครับแต่ผมยังไม่ได้คุยนะครับครับขอบคุณครับ ถ้าไม่มีอะไรก็
ขอย้อนถามกรณีตู้ห่าวนิดนึงครับว่าเมื่อวานนี้มีการนำเสนอข่าวว่าคุณเรืองไกร
อะไรเพิ่มไหม
ลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกพลังประชารัฐเขาไปยื่นปปช.
ครับ
ตรวจสอบของคุณ
ครับ
สราวุธเพชรพนมพรสสอุดรอย่างเงี้ยครับว่าคู่สมรสมีการยื่นทรัพย์สินครบถ้วนหรือไม่ตอนเข้ารับตำแหน่งตรงนี้พรรคมองยังไง
ครับ ผมก็อ่านจากข่าวนะครับประเด็นแรก ข้อหนึ่งก็คือก็เป็นสิทธิ์ของคุณเรืองไกรที่จะยื่นตรวจสอบท่านเรืองไกรที่จะยื่นตรวจสอบนะครับ ประเด็นที่สองก็เป็นสิทธิ์ของคุณสราวุธที่จะชี้แจงนะครับก็ต้องรอให้เจ้าตัวได้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรนะครับประเด็นที่สามพรรคก็ถือว่าให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายครับ
กังวลไหมว่ามันจะเป็นประเด็นที่ทำให้ไปถึงขั้นตรวจสอบพรรคแบบกกต.จะยุบพรรคหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันจะไม่สามารถโยงไปยุบพรรคได้ครับเพราะว่าเป็นเรื่อง หนึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าคุณสราวุธได้ชี้แจงบัญชีทรัพย์สินของภรรยาที่ถือหุ้นในบริษัท ที่เกี่ยวข้อง ท่านอาจจะได้ยื่นไปแล้วก็ได้ซึ่งผมไม่ทราบข้อเท็จจริงนะครับ อันที่สองก็เป็นความรับผิดชอบส่วนบุคคลของแต่ละคนเพราะว่าเป็นการยื่นบัญชีทรัพย์สินของสสนะครับไม่ได้เกี่ยวกับพรรคครับแล้วก็ไม่ได้มีเป็นเหตุที่จะยุบพรรคได้ครับ
ขอย้อนถามอีกนิดนึงค่ะ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เราเชื่อว่ามันเป็นการทำเพื่อหวังผลทางการเมืองนะคะ
ผมมั่นใจว่า ท่านสื่อมวลชนที่ถามผมก็คิดเหมือนผมนะฮะ ว่าช่วงนี้อินฟลูเอนเซอร์หรือเขาเรียกว่าจะนางแบกนายแบกทั้งหลายที่เกี่ยวข้องที่อยู่ฝ่าย มีความคิดเห็นทางการเมืองที่อาจจะ ตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทยก็พยายามออกมากระหน่ำกัน นะครับแล้วมีอยู่ท่านหนึ่งที่ผมตั้งเป็นข้อสังเกต ว่าเรื่องตู้ห่าว จะดับแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยเห็นใช่ไหมฮะอันนี้ก็โยงการเมืองชัดเจนอยู่แล้ว ทีนี้เรื่องแลนด์สไลด์กับตู้ห่าวเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันนะครับผมคิดว่าเราไม่สามารถประเมิน วิจารณญาณหรือความคิดของพี่น้องประชาชนพรรคเพื่อไทยจะแลนด์สไลด์หรือไม่เนี่ยอยู่ที่พี่น้องประชาชนซึ่งเราเคารพ เอกสิทธิ์ที่พี่น้องประชาชนจะกาบัตรในอนาคตนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับนายตู้ห่าวครับ
ค่ะต่อคำถามของท่านผู้สื่อข่าวนะคะก็ต้องเรียนว่า ถ้าเราสังเกตผลการสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนที่มีให้กับพรรคการเมืองหรือผู้ที่จะเสนอตนเป็นนายกจะเห็นว่าพรรคเพื่อไทยมาเป็นที่หนึ่งรวมถึงบุคคลจากพรรคเพื่อไทยด้วยฉะนั้นการสร้างความเข้าใจผิดให้พี่น้องประชาชนที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยไม่ได้รับคะแนนเสียงใดๆก็ตามนั่นคือวิธีการของฝั่งตรงข้ามที่ต้องการ discredit เราฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นค่ะต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข่าวสารได้มากที่สุดและจับตาการทำงานของทุกๆพรรคการเมืองแล้วก็ต้องย้ำจากที่ท่านณรงค์ได้กล่าวไปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหน้าที่การตรวจสอบ ผู้ที่ทำผิดในประเทศไทยคือรัฐบาลและเราตรวจสอบรัฐบาลอีกชั้นหนึ่งนั่นคืองานของเราค่ะ ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางท่านผู้สื่อข่าวทุกท่านที่ได้กรุณานำเสนอข่าวสารจากทางพรรคเพื่อไทยพี่น้องประชาชนที่ติดตามชมอยู่ทุกท่านด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ